การเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือนายกอบจ.ของพรรคเพื่อไทยเมื่อวันที่ 3 พฤษภาคมมีนายสรวงศ์เทียนทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยนำทีมเปิดตัวและจะเป็นผู้อำนวยการเลือกตั้งอบจ.ของเพื่อไทยที่คาดว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งจะประกาศให้มีการเลือกในช่วงกลางเดือนมกราคม 2568 โดยมีรายชื่อคือจังหวัดลำพูนนายอนุสรณ์วงศ์วรรณปัจจุบันเป็นนายกอบจ.ลำพูน จังหวัดลำปางตวงรัตน์โลสุนทรปัจจุบันเป็นนายกอบจ.ลำปางจังหวัดพะเยานายอัคราพรหมเผ่าปัจจุบันเป็นนายกอบจ.พะเยาจังหวัดแพร่นายอนุวัฒน์วงศ์วรรณนายกอบจ.แพร่จังหวัดสุโขทัยนายมนูพุกประเสริฐนายกอบจ.สุโขทัยจังหวัดนครพนมนายอนุชิตหงสาดีนายกอบต.โพนสวรรค์จังหวัดมหาสารคามนายพลพัฒน์จรัสเสถียรจังหวัดยโสธรนายวิเชียรสมวงศ์ปัจจุบันเป็นนายกอบจ.ยโสธรจังหวัดอุดรธานีนายสราวุธเพชรพนมพรอดีตสสอุดรธานีหลายสมัยของพรรคเพื่อไทยลูกเขยของพลตำรวจเอกประชาพรหมนอกอดีตผบ.ตร.เท่ากับว่าการเปิดตัวผู้สมัครนายกอบจ.รอบแรกของพรรคเพื่อไทยมีนายกอบจ.ในปัจจุบันจะลงในนามพรรคเพื่อไทยเบื้องต้นแล้ว6คนซึ่งบางคนก็ชัดเจนว่ามีรากมาจากพรรคเพื่อไทยโดยตรงมาตั้งแต่ยุคพรรคไทยรักไทยและพรรคพลังประชาชนเช่นนายอนุสรณ์วงศ์วรรณลูกชายพ่อเลี้ยงณรงค์วงศ์วรรณอดีตนักการเมืองดังเมืองแพร่อดีตหัวหน้าพรรคสามัคคีธรรมโดยอนุสรณ์ก็เคยเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในรัฐบาลของนายสมชายวงศ์สวัสดิ์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมในรัฐบาลของนายสมัครสุนทรเวชและเคยเป็นอดีตสสลำพูนพรรคพลังประชาชนและต่อมาลงสมัครสสแบบบัญชีรายชื่อเพื่อไทยแต่อันดับไม่ถึงเลยไม่ได้เป็นสสและย้ายไปลงสมัครนายกอบจ.เมื่อปี 2563 เลยได้เป็นนายกอบจ.ลำพูนดังนั้นจึงไม่ใช่คนอื่นไกลของพรรคเพื่อไทย อีกคนคือตวงรัตน์โล่สุนทรหรือนายกน้ำหวานเคยเป็นสสพรรคเพื่อไทยหันมาลงสนามท้องถิ่นได้นั่งนายกอบจ.ลำปางด้วยแรงสนับสนุนจากคุณพ่อคือนายไพโรจน์โล่สุนทรสสลำปาง10 กว่าสมัยตวงรัตน์เป็นคนรุ่นใหม่ผลงานสมัยแรกสอบผ่านเพราะขยันและทำงานจริงจังจะลงสมัครอีกครั้งในนามพรรคเพื่อไทยก็คงกลับมาอีกครั้งได้ไม่ยากแต่ชื่อที่ประกาศชื่อที่น่าสนใจคงไม่พ้นอัคราพรหมเผ่านายกอบจ.จังหวัดพะเยาที่จะมาลงในนามเพื่อไทยเพราะอัคราคือน้องชายของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐโดยการเลือกตั้งนายกอบจ.ปี 2563 นายอัคราลงในนามกลุ่มฮักพะเยา ความน่าสนใจก็คือการปรับคณะรัฐมนตรีที่ผ่านมาร้อยเอกธรรมนัสสามารถยึดกลุ่มกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ไว้ได้เบ็ดเสร็จเพราะมีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรเพียงแค่คนเดียวคือนายอรรถกรสิทธิลัทยากรรัฐมนตรีช่วยเกษตรจากพรรคพลังประชารัฐโดยไม่มีรัฐมนตรีช่วยจากพรรคอื่นมาให้ขวางหูขวางตาเหมือนก่อนหน้านี้แสดงให้เห็นว่าเพื่อไทยคงได้คุยอะไรกับธรรมนัสไว้แล้วจึงได้ยอมขนาดนี้และน่าจะเป็นสัญญาณให้เห็นว่าเลือกตั้งรอบหน้ากลุ่มของธรรมนัสคงย้ายมาเพื่อไทยตามข่าวลือก่อนหน้านี้